สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็หน้างานนะครับ เตรียมตัว ก็รอแค่ดินหมาดๆนะครับ ก็จะเตรียมลงงานไถนาแบบเต็มฤดูกาลเต็มขั้นนะครับ วันนี้พามาดู M85 รถพี่ชายนะครับ ดินแฉะครับ ฟังเสียงครับ ไปบ่เป็นเลย เนาะ คันนี้ไถตัดร่องแตงโมนะครับ ปลูกแตงโมไว้ โละแตงครับเนี่ย M85 ครับ ดึงครับ โอ้ ทรมานรถครับ เคยไถนะครับ แบบคันชักหลุดเลยครับ วิ่งตัดร่องนะครับ คันชักหลุดเลย มันหนักบ่ มันหนักอยู่บ่ ปีนี้ขึ้นเท่าไหร่ดีครับ น้ำมันขึ้นขนาดนี้ครับ ไถไร่กี่บาทดี คันนี้ก็จาก 250 ครับ ปีนี้ไม่รู้จะขึ้นเท่าไหร่ 33 บาทนะครับ ณ ตอนนี้นะ แถวบ้านเนี่ย น้ำมันแพงครับ 33 บาท 10 ปีแล้วครับ คันนี้อายุ 10 ปีแล้วครับ M85 เนี่ย ผู้ใดมีรถไถครับ ปีนี้ขึ้นจากเดิมเท่าไหร่ครับ จากเดิม จากที่น้ำมัน 20 กว่าบาท ตอนนี้ 30 กว่า ขึ้นเท่าไหร่ครับ ขึ้นบ่เท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย เซ็นพร้อม เซ็นพร้อม บัดนี้นาหายพร้อม ผมเคยไถนะครับ ไถตั้งครึ่งวันน่ะ นา 12 ไร่ บอกผม 8 ไร่ เราก็ไม่อยากวัดครับ แบบเพื่อนบ้านกันอะไร บ้านอยู่ใกล้กันเงี้ย เราก็ไถ เราก็ไถ 8 ไร่มา คิดดูครับ เราหายตั้ง 4 ไร่ครับ แต่เราต้องไถเท่าเดิม 8 ไร่แบบ เราก็รู้สึกว่ามันเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าบ้านเดียวกันเนาะ ถ้าเกิดไปวัดไปงี่เง่า เขาว่าเฮาอวดเก่งจองหองเด้ เขาก็จะคิดอย่างนี้นะ ผู้ใดเป็นคือกันเนี่ย แต่ถ้าเป็นบ้านอื่นมาไถก็จะดีครับ ถ้าได้กะวัดเอา บัดนี้ตอนเพิ่นไปเบิ่ง ไปลงทะเบียนเกษตรกรนะ อีพ่อเอ้ย มีเจ้าหนึ่งครับ ซื้อรถไถมา เป็นรถไถมือสองครับ เขาซื้อมาปีแรกครับ เขาซื้อมา เขามาถามผมว่า ปีนี้เอ็งไถนารับจ้างไร่เท่าไหร่ เขาบอกว่า เขาไถน่ะ ถ้าไม่ได้ 250 นี่ เขาว่ามันไม่คุ้ม ซื้อรถปีแรกนะครับนี่ ซื้อรถไถปีแรก บอกว่าถ้าได้ต่ำกว่า 250 ไม่คุ้ม ตอนตัวเองไม่มีรถครับ ไปจ้างไร่ละ 200 เงินเซ็นครับ เงินเซ็นข้ามปี ไปหาจ้างได้ถูกๆ ก็จะไปจ้างถูกๆ เอา พอมีรถเองปีแรกครับ บอกว่าไม่คุ้ม ไถได้ไงไร่ละ 200 เอ้า นี่แหละครับ นี่คือคนครับ นี่คือคน คนจะเป็นเหมือนกันทุกที่ครับ มักของถูก แต่ว่าอยากซื้อถูกครับ แต่ว่าขายอยากได้แพง ก็จะประมาณนี้ครับ ตัดร่องแตงเนาะ เดี๋ยวมาดูว่าเวลากลับเขาจะไถร่องเดิมไหม นี่ อันนี้ต้องบอกก่อนนะครับ เขาจะกลับร่องเดิมนะครับ ร่องที่ไถ ถ้าเกิดไปข้ามนู่นมาน่ะ เขาเอิ้นไถห้ามครับ เวลาฝนตกมาครับ มันจะเป็นหนูขึ้นอย่างนี้ครับ ก็คือดินตรงกลางอ่ะ มันจะไม่ไถไม่โดนนะครับ อันนี้คือการไถนาที่ถูกต้องแบบไถแล้วนามันเสมอครับ ถ้าพนมหากันนะ ถ้าไถชนหากันอ่ะ มันเป็นคู่ครับ มันเป็นคู่กลาง มันจะเป็นไอ้น้องๆ กันแท้เลยครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ ลงตมเลยเด้อเนี่ย พุ้นนะ พุ้นนะ M85 ลงตมเลยเด้อเนี่ย นู่น ตืด ตัดร่องแตงพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบาปรถครับ ตอนเอา M62 มาลองก็มาลองแปลงนี้ครับ ลองน้ำเลยครับ แบบนี้แหละเขาเรียกว่าชิบหายคานหน้าครับ มันวิ่งตัดร่องครับ โอ้ <laughs> ไม่รู้ เป็นผม ผมว่ายิ่งรถเล็กยิ่งอันตรายครับ มันตัดร่องครับ เคยไถนะครับ ตัดร่อง ลูกหมากหลุดเลยแหละ ปีนี้งานหยอดผมก็เริ่มติดต่อเข้ามาเยอะนะครับ หยอดข้าว ยังไม่ได้เช็ครถเลยครับ เทรลเลอร์ก็ยังไม่เสร็จ ไม่รู้ว่าจะขึ้นราคาเท่าไหร่ครับ ผมไม่อยากทำเลยครับ เหมือนว่า ปีนี้ผมว่าทำนาแล้วท้อครับ ปุ๋ยแพง ปุ๋ยแพงมาก น้ำมันแพง แต่ข้าวราคาถูก ยาฆ่าหญ้าก็แพง เป็นไปได้ปีนี้ก็จะไถแต่ของตัวเองครับ แล้วก็รับแต่งานหยอดข้าวครับ ไถปั่นคงไม่เอาครับ เอาก็แชร์ประสบการณ์ครับ สู่กันฟังครับ ขึ้นเท่าไหร่ครับปีนี้ จากเดิมขึ้นเยอะ คนก็ไม่รู้ยังไงครับ มันเดือดร้อนกันหมดครับ คนจ้างก็เหมือนว่าจ้างไม่ไหวครับ แต่คนรับจ้างนี่น่าจะไม่ไหวกว่าครับ เราต้องแบกภาระน้ำมันเพิ่มอีก ตั้งเป็นลิตรละ 10 บาทเลยนะครับ แบกภาระน้ำมัน ไหนจะเป็นเงินเซ็น ไหนจะโดนโกงนาอีกครับ ก็เอาเป็นกำลังใจให้ทุกอาชีพครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สุขสบายดีครับ